Hamer ที่เพิ่งออกแบบมาใหม่เลยนะคะ เพื่อใส่กับตัว Next Gen ของเราโดยเฉพาะล้อ Lenso ของแท้เนี้ยค่ะ ที่ไว้กันลื่นได้นะคะเนี่ยอย่างที่โอทำเนี่ย อันนี้คือกันลื่นหรือว่าแม้กระทั่งลูกค้ากันชนท้ายของ Hamer สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ เจ้าโอค่ะแน่นอนค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ โอมีคลิปมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะคะ ติดชาร์ตเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งใหม่เลยเนาะอยากให้ทุกท่านเห็นจังเลยเนาะงั้นก็ตามโอมาดูในคลิปเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ถามถึงราคาค่าตัวของเขาแล้วนั้นเนาะราคาเขาอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ออโต้สำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ หรือเกียร์ manual นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนะคะ สามารถเพิ่มแพ็กเกจได้ด้วยเลย เพิ่มแพ็กเกจในที่นี้ก็คือเพิ่มออปชันนะคะ ที่เพิ่มมาจากโรงงานของ Ford เลยนะคะ Ford เขาก็จะผลิตตัวเพิ่มออปชันมาให้เลยเนาะเดี๋ยวโอจะพาดูคันนี้ก่อน คันนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ข้างๆโอสีขาวเนาะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ตกแต่งสไตล์เหล็กค่ะ หน้าเหล็ก Hamer นั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นหน้าเหล็ก Hamer เป็นเหล็ก Hamer ที่เพิ่งออกแบบมาใหม่เลยนะคะ เพื่อใส่กับตัว Next Gen ของเราโดยเฉพาะเลยนะคะนี่อยากให้ลูกค้าเห็นความสวยความเหลี่ยมของตัวกันชนด้านหน้าของ Hamer เราค่ะ อย่างที่ทราบค่ะ Hamer เป็นที่ยอดฮิตของลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะที่เลือกอันดับหนึ่งต้น ๆ เลยนะคะ ที่จะเลือกใช้ Hamer เพราะว่าหนึ่งเลยเขาแข็งแรงค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ ที่เลือกใช้หน้าเหล็กกัน มาดูใกล้ ๆ ค่ะสำหรับตัว Hamer ของเราที่แถมมาพร้อมกับห่วงแดงนี่ห่วงตัวนี้ใช้ได้จริงนะคะ ลูกค้าไปลากได้เลยนะคะ แล้วก็ห่วงเดิมของตัวรถก็ใช้งานได้จริงเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ standby นะคะ ก็คือเปิดปิดไฟเลี้ยวนี่ก็ติดด้วยนะคะ ตัวนี้เลย และในส่วนของแข้งนะคะ Hamer เขาก็มีแข้งให้เลือกด้วย ลูกค้าสามารถเลือกติดแข้งของ Hamer ได้ด้วยนะคะ นี่เลยที่ลูกค้าคันนี้เลือกติดนะคะ ก็จะเป็นแข้งของ Hamer สีแดง สดๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัว hamer กันชนด้านหน้าโอก็พาชมแล้วเนาะกันชนด้านหน้าใส่กับชุดหน้า Next Gen ของเราได้อย่างลงตัวเลยนะคะ มาดูกระจังหน้ากันต่อ ก็เป็นกระจังหน้ายอดฮิตอีกเช่นเดียวกันค่ะ ที่ลูกค้าเลือกใส่เลยนะคะนั่นก็คือกระจังหน้าตัวหนังสือ FORD สีดำด้านแบบนี้นะคะรังผึ้งกระจายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ในจุดนี้ชิ้นงานของเราแข็งแรงนะคะนี่โอเคาะให้ดูเลยแน่นปักนะคะนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพิ่มความสวยงามให้ตัวไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ โดยการติดครอบไฟหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ไฟ C ที่ลูกค้าเห็นหรือจะเรียก C cam หรือไฟ C ตัวนี้มีไฟ Daylight ที่วิ่งกลางวันแบบนี้เลยนะคะ ในจุดนี้ ในส่วนของซุ้มล้อนั้นนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นซุ้มล้อแบบเรียบมาค่ะ เป็นซุ้มล้อขนาด 5 นิ้วนั่นเองนะคะ แบบเรียบสีดำด้านแบบนี้นะคะ ถัดมาดูในส่วนของแม็กและยางนะคะ ที่ลูกค้าเลือกใส่คันนี้นะคะ สเปคคันนี้นะคะ ใส่ขอบ 18 ค่ะ ไม่ได้ทำการยกเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถเดิมๆนะคะ ความสูงเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ตัวนี้นะคะใส่ล้อ Lenso ของแท้เลยนะคะ ให้กับลูกค้าไปนะยางเราก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น Hankook ค่ะ ถ้าใครเน้นนะคะในการขับขี่ที่ว่าเงียบๆนะคะแล้วก็วิ่งได้ดีเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันต้องเน้นเป็นดอกยางเรียบๆแบบนี้นะคะ แบบดอกยาง AT แต่ถ้าอยากได้ความหล่อความเท่นะคะ ที่ต้องเอาเท่ไว้ก่อน แนะนำนะคะเป็น MT นะคะ ตัวนี้จะเข้าเซ็ตมากที่สุดค่ะสำหรับในส่วนของชุดครอบนะคะ ตัวนี้นะคะก็ติดตั้งพร้อมเลยนะคะ ชุดครอบเบ้ารองมือครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนี่ครอบให้หมดเลยนะคะ รวมถึงกันสาดนะคะ ที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ย อันนี้โอก็ติดตั้งพร้อมไปแล้วนะคะ เอ๊ะลืมค่ะนะ มาดูนี่เลย บันไดข้างด้านนี้ก็เลือกใช้ของ hamer อีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวบันไดข้างตัวนี้นะคะ มีความแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ hamer เขาขึ้นชื่ออันนี้อยู่แล้วเนาะในส่วนของตัวบันไดข้างเขาก็จะมีตัวเหล็กตัวนี้ค่ะ ที่ไว้กันลื่นได้นะคะเนี่ยอย่างที่โอทำเนี่ยอันนี้คือกันลื่นหรือว่าแม้กระทั่งลูกค้าที่เดินเหยียบทรายเหยียบเศษหินนะคะ ก็สามารถมา รูดได้ที่ตรงนี้ก่อนขึ้นรถอันนี้ก็ hamer เขาก็ออกแบบมาดีมากๆนะคะ ถัดมาดูในส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านหน้าจะเท่อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ท้ายเราก็ต้องเท่ด้วยค่ะ จัดไปเลยค่ะ กันชนท้ายของ hamer อีกเช่นเดียวกัน กันชนท้ายของ hamer นะคะ รับกับ Next Gen ของเราพอดีเป๊ะเลยนะคะ นี่ขอบมุมของเขาเนี่ยค่ะก็คือพอดีเลยนะคะ ในส่วนนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์เขาก็รองรับให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 จุด hamer ก็แถมไฟถอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะพร้อมห่วงแดงนะคะ ห่วงแดงก็แถมมาให้เรียบร้อยเลย ไฟสองป้ายทะเบียนก็แถมมาให้ด้วยค่ะ ลูกค้าก็จะได้เซตนี้ไปเลยนะคะที่สำคัญค่ะ hamer เขาก็ยังรองรับนะคะ ถ้าลูกค้าเน้นในเรื่องของการใช้งานนะคะ อยากได้ไปลากหรือว่าบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มเนี่ย เพิ่มหัวบอลได้เลยนะคะ หรือว่าปากนกแก้วนี่ก็เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยเราก็ครอบฝาท้ายให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ท้ายของเราดูโดดเด่นมากขึ้นเนาะตัวนี้ก็ใส่เป็นข้อฝาท้ายสีดำด้านตัวหนังสือ FORD สีขาวนั่นเองนะคะว้าวโลโก้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ XLT ของเรานะคะ มาพร้อมกล้องหลังนั่นเองเนาะของเดิมนะคะ ส่งคืนลูกค้าเรียบร้อยเนาะนี่ห่อให้เรียบร้อยอย่างดีเลย หรือลูกค้าอยากจะ turn ก็แจ้งได้นะคะ หรือว่าจะเอากลับบ้านก็แจ้งได้เช่นเดียวกันค่ะ ปกติแล้วโอก็จะส่งคืนลูกค้าหมดเลย ในส่วนของรุ่น XLT ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ กุญแจตัวนี้นะคะ ไว้ในกระเป๋าหรือว่าในกระเป๋าสะพายนะคะ แค่ลูกค้าเดินมาใกล้ๆ แล้วกุญแจอยู่ในระยะลูกค้าก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งล็อกประตูก็ล็อกได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว push start นะคะ รุ่น XLT ของเรามี push start manual ก็มีนะคะ รุ่นนี้หน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะคะ หรือว่า Android Auto เนี่ยค่ะรองรับได้หมดเลย แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยค่ะ อันนี้โอชอบมาก ๆ เป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะเวลาแค่ลูกค้าแบตหมดแค่วางให้ตรงจุดชาร์จแล้วค่ะ ในส่วนนี้โอก็เปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ นี่เดิมทีแล้วนะคะ XLT ของเรานะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าเป็นเบาะผ้าที่กันไรฝุ่นดีมากๆเนาะเบาะหนังทำความสะอาดง่ายค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบเนาะเพราะว่าทำความสะอาดง่ายน้ำหกก็เช็ดได้เลย แล้วก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว XLT นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งกันชนหน้าเหล็ก hamer นะคะ เรียกได้ว่าเป็น hamer รอบคันนั่นเองเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบนะคะ แต่งสไตล์นี้ hamer รอบคันแบบนี้นะคะ ก็สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ หรือชอบสไตล์เมกานะคะล้อใหญ่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูคลิปเก่าๆของโอก็สามารถแคปรูปมาได้เช่นเดียวกันเนาะโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ